เรารู้โลกไม่รู้ธรรม แต่พอเรามารู้ธรรมเราก็จะรู้โลกแล้วตอนนี้
ในนี้นะคะหลวงตา การสวดมนต์บทพระมหาจักรพรรดิเนี่ยค่ะ ต้องสวดบ่อยแค่ไหนคะ ต้องสวดกี่รอบคะ
โอ้โห ถามดีมากนะ <laughs> สวดทุกครั้งที่ลืที่จำได้ สวดเมื่อไหร่ก็ห่างจากความรู้สึกไม่ดี แล้วก็บันทึกกำลังจักรพรรดิ ถ้าคนอายุมากๆนะ จะเข้าใจเรื่องการสวดมนต์ภาวนา คนที่เรียนอาคมนี่แหละท่านว่าพวกเรียนอาคมพวกสักพวกอะไรเนี่ย อย่าลืมว่าเขาต้องบริกรรมตลอดเวลานะ บริกรรมจนจิตเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันกับคำบริกรรมมาถึงจะใช้ได้นะฮะ ถ้าเราบริกรรมนานๆเข้า จิตเราเป็นเนื้อเดียวกับจักรพรรดิล่ะ อะไรจะเกิดขึ้น อันดับแรกคือ <laughs> นึกอะไรก็ได้อย่างนั้นนะ นึกอะไรก็ได้นะ เพราะมันเป็นกระแสเดียวกันกับจิตเรา เป็นกระแสเดียวกัน